เออเสียงลมพัดเสากระดงเรือ อ่ะงงงงงงรู้
งงอ่ะงงงง
อ่ะงงงงงงอ่ะมึงรู้จักปะเนี่ยเสากระดงเรือเนี่ยรู้จักว่าอ๋อ
งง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  เสานั่นไงเสาโดดีดง
ไม่เว้ยกูรอว่าใครมันจะเล่นมุกโง่ๆอยู่เว้ย กูรออยู่เว้ยกูนั่งรออยู่ว่าใครมันจะเล่นไอ้เปิดมุกโง่ๆมาไอ้สัสกูไม่ได้งงหรอก
ไม่มีใครเล่นอะไรเลย เราเสร็จกันยังเนี่ย
โหลดเสร็จแล้วมึงเห็นกูยังอ่ะ
ยังไม่เห็นมึงเลยเพื่อน
เออนั่นก็แสดงว่ายังโหลดไม่เสร็จแค่นั้นแหละ
โอ้ มันมีที่เปลี่ยน skin อยู่มันตรงไหนวะ
โอเคเฮ้ยมีมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
เออกูไปเปลี่ยน skin แป๊บเดี๋ยวมา
ไอ้มีถือกระดาษ
กระดอ
กระดาษ
เข้าเหรอ
<laughs>
คืออะไร
กินอะไรวะ เฮ้ย มึงทำอะไรกันเนี่ย
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไม่ยิงถูกยังไหวมาเลย
แม่งเอ้ย
ในเกมเฮียที่เล่นยากไอ้เหี้ย
แม่งส
ปืนพกดีกว่า
ไนไม่มีดอทอ่ะเอาสิสไนไม่มีดอทอ่ะ
ตีปาก
เฮ้ยไปเร็วมีเร็วกูอยากบวกแล้ว ลูกเรือทั้งหมดโปรดทราบขณะนี้ เล่นมุกอะไรดีวะ
มามาไอ้สัส มามาแป้งไอ้เหี้ย
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะไอ้นี่ก่อน
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าไม่มีใคร รู้เลยว่าเกมนี้เล่นยังไง
กูรู้ นิดหน่อย
แล้วมึง แต่มึงก็
อันนี้อาหาร
ไม่บอกกูนะไอ้แสนไอ้เชี่ย
ไปเก็บข้างบนเก็บของมาให้หมดนะ
เร็วๆเก็บมาเก็บมาเก็บมา
เพลงมันไม่เร้าใจอ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดก่อนหยุดก่อน
อ่ะ
เพลงเร้าใจแป๊บ
Happy Birthday
อ่ะ
ทำไมมันเป็นเพลงโจรสลัดวะแต่ทำนองมันช้าๆ
อ่ะ
ไม่เพลงโจรสลัด
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ทำนองช้านะ
อ่ะ
ไม่มันต้องแบบ
เย็ดเค
ไม่ใช่เพลงเดียวกันแต่เสือกเข้ากันเฉย
เออ ไปพอไร้สาระไปเปิดละไปพอแค่นี้ <laughs> ไป ตอนนี้ครับเราอยู่ที่เกม Sea of Thieves นะครับผม มึงจะหยุดได้ยัง
สวัสดีครับทุกคนขณะนี้เราอยู่กันที่ Sea of Thieves ครับ
เฮ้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 
ใช่ครับขณะนี้พวกเรากำลังเดินเรือไปที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ยทำไมภาพมันมืดจังเลยเนี่ยไอ้เหี้ยไปทิศ
เฮ้ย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 โขดเรือโขดเรือโขดเรือเฮ้ยโขดหิน
เฮ้ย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 
ขดเรือก็มาไอ้บ้าเอ้ย
<laughs> ก็วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปที่เกาะไหนสักเกาะหนึ่งซึ่งเราจะไปหาสมบวยหัวขัดนะครับผม
สมบัติหัว
มึงอย่าพูดออกมานะเฮียกูขี้เกียจเซ็นเซอร์
เดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
ก็นะครับผมก็จะเป็น
ไปเกาะตรงไหนไป EN ไอไป NE ใช่ไหม
มึงดูแผนที่อยู่ตรงไหนวะ
ดูใครก็ได้ลงไปดูข้างล่างข้างล่างแผนที่ท้ายเรือ
ได้ได้ได้
ผมขอเตือนไว้ก่อนว่าใครเป็น motion sickness นะครับผม
ทิศอีทิศอี
หากระโถนมาด้วยนะฮะ
เออกูจะอ้วกดูไงวะ
กด F กด F
มึงถามจริงมึงเรียนเรื่องมึงเรียนลูกเสือมายังไงไม่รู้เรื่องเข็มทิศไหนควาย
ก็กูโดด
ทำไมมันดูช้าๆอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ให้หน่อยทิศเรือ
หมดแล้วเนาะ
ทิศเรือ
น็อต ไอ้กลางใบเรือ
กลางก็กลาง
ตอนนี้เรากำลังไปทิศอีเห็นว่าลมมันมาทางหน้าเรือ
เตรียมตัวถอดสมอง
ถอนสมอไอ้สัตว์
เอาสมอเหรอเตรียมตัวนะอย่าเพิ่งถอดตอนนี้นะ
เป็นเกาะเรือแตกว่ะ
เอ้าเราไม่ได้เอาเบียร์มาเหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ
หันขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
เรามีเบียร์เหรอ มามามาเร็วเชียร์เบียร์เชียร์เบียร์ทุกคนมาตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโขดหิน
เฮ้ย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 อย่าชน
เอ้ย
โขดหินโขดหิน
คนนี้
สมองสมองถอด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 สมองถอดสมองนะห้ามถอดสมองนะ
หันขวา ไปถอนเลย เอาสมอลงเอาสมอลง
อ่ะลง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 กลัวโคลนชนชนไหมชน
โอน
ไม่ชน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 
ชนเอ้ย
เอาใบเรือขึ้นยังไงวะเนี่ยกูไม่เคยทำ
อ่ะ
นี่นี่พี่มานี่มานี่
อ่ะ
นี่ต้องอันนี้นี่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 
เดี๋ยว
อันนี้แค่ปรับทิศใช่ไหมอันนี้ปรับทิศเป็นยังไงวะ
อีกอัน เออ ใช้A กับ D
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้ละได้ละ
ลูดขึ้นลูดขึ้นให้ด่วนด่วนจีไปสนีจ๋า มาหาพ่อแล้วนะ
โอเคโอเคเป็นละเป็นละ ใบเรือใหญ่ก็เราขึ้นจ้า
โอเคไป
เอ
สำรวย
โอเคใบเรือใหญ่เอาขึ้นแล้วเฮ้ยก่อนจะไปเว้ยไอแดกเบียร์ก่อน
ไม่ <laughs> เดี๋ยวอ้วกแตกว่าแดกเบียร์ในสัส
ในเบียร์วะเนี่ยเหรอ
เออ
กินไงอ่ะ อ้าวชน
ระวัง
กูชนแล้วไว้กูแดกก่อนละบาย
กูแดกก่อนนะ
ไป
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยเออเออเออนู่นนี่เหี้ยน้องไปนู่นอะไรสัก
ไอ้กระตุกกระตุก
จะอ้วก
เฮ้ยไม่เดี๋ยวมึงเมาเลยเหรอ
ไม่เมาเบียร์
เมาเบียร์
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่มันเมาเลยเหรอเออเดี๋ยวกูเอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเมา
เมา
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยแค่แก้วเดียวก็เมาแล้วเหรอ แต่ฟักโอ้
ไม่คออ่อนจังวะ
ไอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันขากูเป๋เดี๋ยว
แค่คอ เฮ้ยทำไม
ขากูเป๋
ทำไมกูคออ่อนเนี่ย
เดี๋ยวกูไปแล้วว่ายน้ำ
โอเคปืน
รีบมาก่อนเซนโอเคมาแล้ว
โดนลุก
ถ้าข้างหลังเรานะมีเรืออยู่ลำนึง
เห็นมันเห็นในแผนที่เลยเหรอ
ไม่กูส่องอยู
อ๋อมึงส่องใช่ไหม่
แต่ตอนนี้รัศมีการมองกูมองได้ไม่ชัดแล้วเพราะหมอกลง
เฮ้ยเรือเออกูเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อไม่ใช่
เฮ้ยแต่มันเป็นเรือสามใบอะเรือผีหรือเรือคนวะ
เรือคนเหรอ
ดูใบเรือถ้าขาดอะ
เฮ้ยฟุกข้างหน้าข้างหน้า
เรือ
อะไร โอเคทุกคนเตรียมปืนให้พร้อมจะทำการเข้าการปะทะหน้าบัดนี
เดี๋ยวจะ เอาด้านไหน้เข้าเอาขวาหรือซ้ายเข้า
เออเอาขวาเข้าเอาหันกาบขวาค่ะ
ขวา อ่ะ
หันกาบขวาเข้า
ซับไพกลางนะ
เออใครก็ได้เอาใบเรือขึ้นให้หน่อยกูมองเฮียแล้วไม่เห็นเลย
แซนเอาใบเรือขึ้นมิซ้ายหน่อยมิซ้ายหน่อยมิซ้ายหน่อย
ใบเรือตรงพี่อ่ะ ซ้ายหน่อยโอเค
ชิบหายเฮ้ย เฮ้ย
กำลังซ้ายจ้าพอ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 
คืนลำคืนลำคืนลำเพื่อนโอ้โหชิบหายภูเขาไฟ
กำลังขึ้นลำจ้าไหว เฉียดหน้ากูเลย
เดี๋ยว ฟุกตั้งลำตรงๆตั้งลำตรงๆ
แตนประจำป้อมเลย
กำลัง reload
หันกอดขวาให้แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยกูโดน
เฮ้ยเฮ้ยดับไฟดับไฟดับไฟ
ตอนดับไฟเอากูมาด้วยไอ้เหี้ยเพราะกูโดน meteor ใส่กับเอ้ยกูโดนสเตล่ากลางกระบาลเลยเนี่ย
เดี๋ยว
เอากูมันก็มาก่อน
อันหนึ่ง
กูจะไปลงวิญญาณแล้วเหี้ย
ใครได้
ช่วยกูด้วยกูจะไปลงวิญญาณแล้วอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยเอาชุบไม่ได้ชุบไงวะ
อ๋อ
ไปลงวิญญาณแล้วไป
เฮ้ย เดี๋ยวซ่อมก่อนซ่อมก่อน แซนอุดน้ำเอ้ย แซนตักน้ำตักน้ำแซนตักน้ำแซนตักน้ำเร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยเร็วเร็วสิ
กดน้ำก็มาว่ะ เช็ครูให้ดีนะ
หายละหายละหายละ
จริงเปล่า
หาย
โด
ไอไฟอะหายแล้วแต่น้ำมันยังไม่หาย
น damage อ่ะ
เฮ้ยแต่น้ำมันเรื่อยๆเลยนะ
นี่ไงเจอแล้วไอ้เหี้ยรู
เออซ่อมเลยซ่อมเลย
มีไม่มีไม้ไม่มีไม้
ในตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวพี่ไปเอง
นี่หลังเลี่ยมนี่
อ๋อโอเคแม่งซ่อนละเอียดเลยนะมึง
นี่
ฟุกประจำพวงมาลัยแซนไปดูกระจกเอ้ย
ประจำควยเลยล่ะน้ำยังไม่หมดเลยเนี่ยเอ้ามาจากไหนเนี่ย
เรียบร้อย มันไอ้นี่ภูเขาไฟภูเขาไฟระเบิด
โอ้ยบันไดโอ้ยบันไดไอ้เหี้ยมึงหัดอยู่นิ่งๆเดี๋ยวบันได
เฮ้ยเดี๋ยวรู้รั่วซ่อมเองซ่อมเอง
เอา กูบัก
บักอะไร
ตกเรือ บักตกเรือ
เฮ้ยฟุกวางสมอ
ไม่ต้องเป็นไรเดี๋ยวนางเงือกเอา
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยพวงมาลัยพังเลยไอ้สัส
พวงมาลัยเร็ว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 
เลี้ยวไม่ได้มันพังไอ้เหี้ย
ชิบหายละ เอาไงดีวะเนี่ย
เลี้ยวได้ไหมเนี่ยโอ้ย
ทำไมเนี่ย เฮ้ยทำไมวิกฤตกันเลยวะเนี่ยตอนนี้ เอาออกจากไอโซนภูเขาไฟก่อน ข้างหน้าเตรียมรับแรงกระแทกเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย
ซ่อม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 
หมดแล้วหมดแล้วซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
จะให้ไปไหนเนี่ยเฮ้ยไปทำ quest เนี่ยจะทำ quest อ่ะจะทำ quest อะไรยังไม่ได้รับ quest กันเลยน่ะ
quest อะไรอะ ยังไม่ได้รับกันเลยอะ ทำไมเรือมันไวจังวะ
มันยังเขามันไอ้เหี้ยเรือมันสี่เว้ยมันเรือสี่มันเรือ
เรือสี่
เรือสี่ เราเรือสามอ่ะเอ้ยเราเรือสองนี่
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
งั้นกูต้อง
ซ้ายซ้าย
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
อย่างงี้ละ ซ้ายเหรอหรือขวา
ซ้ายหน่อยเอ้ยขวาขวาเลยซ้ายหน่อย
ขวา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 เดี๋ยวเทียบ เดี๋ยวเทียบซ้ายเดี๋ยวเทียบซ้าย
เทียบซ้ายนะ
เทียบอ๋อเทียบซ้ายโอเคกูเตรียมป้อมละ
ถ้า เทียบซ้ายเร่งเรือเลย มันดึงไปได้อีกไหม
เฮ้ยกูเตรียมคนที่หลับในสภาอะไรอ่ะ
เห็นตัวนะ
ปักปักแล้วปัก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 
ปักแล้วปักแล้วปักแล้วปล่อยปล่อยปล่อยเอาเลยปืนใหญ่เตรียมตัว ยิงอัดได้อัดเลย
สวัสดี
อัดได้อัดเลยเออ
เอามึงไม่ได้ reload กระบอกนี้ไว้เหรอ
ก็มึงก็เอากระสุนมาใส่ที่เพื่อน
แล้วที่กูยิงนี่คืออะไร
ยิงมันยิงมัน
เล็งใต้เรือเล็งใต้เรือเล็งใต้เรือ
ใต้เรือนะเพื่อน กูลองบังคับอยู่ลองบังคับอยู่ ฟุกสลิงสลิง
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
สลิงยิงให้หน่อยยิงให้โดนเรือ อ่ะ
โดนแล้วดึงแล้ว
แม่งเอ้ยคน
โดน
ใต้เรือคนนึง
ปิดสิเหี้ยปิดสิเออ
แซน อ่ะ แซนค่อยๆแซนค่อยๆเออนั่นแหละ
ปิดแล้ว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 
โอเคเคลียร์นะ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ได้อยู่เออ
โอ้ยโดนท้ายเรือรัวๆอย่างนั้นแหละ
ตอนนี้อุ้ยมันยิงคืน
มา
สลิงยิงหน่อย
จะ หนีไปไหน
อืม
จะหนีไปไหน
อืม มิสลิงยิงได้ไหม
ใต้ยิงใต้ยิงใต้ยิงยิงยิงใต้เรือไว้ยิงใต้เรือไว้มันจะได้จม
อืม เอ้ยท้ายเรือรั่วท้ายเรือรั่ว
ซ่อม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 ผมตักว่า
เฮ้ย
อืม อ้ว โอ้ยซ่อมเร็วๆซ่อมเร็วๆ
ซ่อมก่อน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 
ตักน้ำไปตักน้ำไปใครก็ได้ตักน้ำไป
ตักอยู่ตักอยู่ตักอยู่
อ้าวเหี้ยเอาตักน้ำสิเออ
ซ่อมซ่อมซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงมาเหี้ยกลัวสมองขึ้นก่อนนะถ้างั้นอะ
มี
ขึ้นเลยขึ้น
เอานี่วางสมอไว้อยู่เหรอ
วางสมออยู่มันชนอะเต็มกำลังเลยอะ
โอเค
เอาขึ้นอยู่
งั้นรีบขึ้น เวละ
ขึ้นแล้ว
โอเคข้างหน้าโอ้โหสองลูก แซนตักไปแซนตักไป
จะเอาซ้ายเทียบนะ
อ่า
ไอ้ขวาเลยดีกว่าช่างแม่งไอ้เหี้ยซ้ายเตยเหี้ยอะไรไร้สาระไอ้ตัด เอาเลยเนี่ย
เฮ้ยมาอุ้ยไอเชี่ยตกน้ำ
โอ้ย สวยเอาอีกแล้วเหี้ยนอนขี้ตกน้ำไอ้สัตว์
ไอสัตว์นักว่ายน้ำ
โอ้ยกูตกอีกแล้ว โอ้ยไม่มีใครซ่อมเรือเลยเหรอ
ผมว่ายน้ำอย่างเดียว ผมซ่อมไม่ได้
โอ้ยชิบหาย
ซ่อมน้ำจะท่วมเรือ
ไม่ เฮ้ย แซนตักไปนะแซนตักไป กูว่าเราต้องสลัดแล้วมั้ยเนี่ย
สลัดสลัดสลัด
มิไม่ไหวว่ะ
ไม่มันโดนคำสาปอยู่เราโดนคำสาปอยู่
โดนคำสาปอยู่
เราขับเรือไม่ได้
หนึ่ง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 
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหแล้วแม่งมาอยู่ตรงนี้ด้วยไอ้สัตว์แล้วเราจะกลับเรือยังโอ้โหกลับเรือยังไงวะเนี่ย
โอ้ เดี๋ยวนะ
กระสุนหมดโอเคทุกอย่างหมด
เราติดเหรอ
ก็
เฮ้ยกูแตก
ไอ้เหี้ยแล้วเราอยู่ตรงไหนเนี่ยโอ้โหแล้วเราติดตรงนี้เนี่ยนะสวย
เฮ้ยนะ เสียหายแล้ว
พอละแพ้เราเดินจากสภาพแล้ว
ไม่อย่ายอมอย่ายอมสู้สู้สู้เอาให้สุดเอาให้สุด
ไอ้เหี้ยมันติดขนาดนี้เราเอาไปได้
วิทน้ำไป มิมึงมาช่วยอุดน้ำได้ไหมเดี๋ยวกูหาวิธีเอง อุดน้ำไอ้นี่เองเดี๋ยวกูเอาออกเอง
เออ
น้ำอยู่
เฮ้ยตักน้ำอุดน้ำไปก่อนเดี๋ยว พี่หาทาง โอเค อันนี้สมอ มึงเจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ดึงสมอขึ้น เฮ้ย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 ทำไมเรือเงี้ย
โอ้ย โอ้ยเรือจมจมเรียบร้อยจมแล้ว
ไป
เฮ้ยไม่ยังไม่จมยังไม่จม
เฮ้ยเอ้ายังไม่จมเหรอ
เฮ้ยมันกลับลำแล้วไอ้เหี้ยเรือบินไปแล้ว
ไอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเรือใครอยู่บนเรือบ้างน่ะ
ไม่มี
ไม่ได้ช่วย
มันตก
ไอ้ชิบหาย เอา
ไอ้เหี้ยแล้วมันตามเรือเดี๋ยวรอนางเงือกรอนางเงือก
เอาเหี้ยมันตามเรือ <laughs> ไอ้มันตามเรือเรานะ
เออ
ไอ้เหี้ยแล้วเราแล่นเต็มกำลังเลยไง
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้โหไอสัตว์ไปเร็วเลยได้เนี่ย
แล้วไหนนางเงือกอ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนี่นู่นซ้ายซ้ายซ้ายรีบไป เร็ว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 
เออนางเงือกผู้หญิงไม่ได้เหรอทำไมต้องเป็นผู้ชายวะ
เออ
นายไอสัตว์
นายเงือกโอเค คุณต้องพาลูกเรือหนีให้ได้คุณต้องพาลูกเรือเอ้ยเหี้ยแตกใครยิงหลังโอ้ยแม่งเลย ชุบคนนึงชุบคนนึง
ชุบอยู่ชุบอยู่
เออมีขับแทนมีขับทีนโอเค thank you
ไม่ต้องอุดแล้วไม่ต้องอุดแล้วเดี๋ยวผมบิดเอง
ไหวเหรอเซน
พี่ไปมา ไหวไหว
น้ำมันเยอะนะ
ไหว
อ่ะงั้นพี่ไปช่วยมีนะ
ช่วยเลยช่วยเลย
ไม่ไหวเรียกนะ ไหนมีขวาเทียบใช่ไหม
ไหวไหว
ขวาเทียบ
โหลดนะมึง ขอใกล้กว่านี้หน่อยฝึก
กำลังไป โดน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 ใต้เรือใต้เรือใต้เรือพอดี
อันนึงอันนึง อืม ไอ้ไง
ไม่โดนข้ามเลย สวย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 
โอ้โหกระสุนพิษ
โอ้ยเหี้ยแม่ยัดเต็มหน้ากูเลยไอ้สัตว์ เอาไปเรือขึ้นไป โดนคำสาป
มีปัด
เอาเอา
โอ้ไอสัตว์คำสาปคือข้างไอ้
โอเค
เอาเอากูติดอะไรเอา
เหี้ย
เดี๋ยวกระสุนหมดเดี๋ยวกูไปหยิบกระสุนกัน
เอาเอากูติดกูบักกูบัก
โอ้ยใครสาดน้ำใส่หน้ากูไอ้
กูบัก เอาเอา
เดี๋ยวนะ กระสุน ระเบิดมานี่ มึงเอาไป มึงเอาไป
โอ้ยกูแตก
เฮ้ยมีแตกไหน เอ้าแตกเลยเหรอ ชิบหายแล้วเราโดนเรือดัน ครับ โอเค เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวกันนั่นเลี้ยวเต็มกำลัง เอ้ย
แตกเหรอ
ไม่เกือบแตก
ไม้เหลืออยู่อันเดียวอ่ะ หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม้หมดแล้ว
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
เอาไงดีวะ โอเคกูจะกลับเข้าหามันนะ
ไอ้ยี่กูตึงเรือได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้ เย้ย
ไอ้กูวิทย์น้ำเป็นว่าเล่นเลยกูทำ
ไอ้เหี้ยเล่นน้ำสงกรานต์ไม่ได้นี่ไงเข้าเดือนเมษาแล้วนี่ไง
เออ ใครว่างมั่งตอนนี้ใครว่าง
ไม่ว่า
กำลังอุดอยู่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 
เทียบซ้ายให้ไว
โหลดกระบอกหนึ่ง
ยิงได้ยิงนะยิงได้ยิงนะ มิเตรียมตัว
หนึ่ง
ยิง
สองยิง
โอ้โหว้าวเพื่อนเอาไหมเอาไหม ยิงมันยิงมันยิงไปเลยยิงไปเลยเดี๋ยวขับให้ ว่าต้องขวางเรือมันได้เนี่ย เดี๋ยวกูลดใบเรือเองก็ได้ ลดใบเรือลง เอ้ยลดใบเรือขึ้น
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เฮ้ยเรือจมจมแล้วจมแล้ว
สวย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 
เฮ้ยเตรียมไอ้นี่ เตรียมทอดสมอเดี๋ยวพี่กำลังหันอยู่เตรียมทอดสมอ
หันหันหัน
เตรียมอยู่เตรียมอยู่เตรียมอยู่
นึงนะ
ประกาศกูประกาศชัยชนะแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน
กูประกาศชัยชนะแล้ว
มันวนลำบาก
ไหนวะในของอะไม่เห็นเลย
แป๊บนึง ของมันต้องลอยมาดิ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูเดี๋ยวให้ดูแหละ
ลองเอาก็ลองส่องมันจะวันวาว
จะวาวๆอ่ะ
มันจะวาวเลย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าเลย
เฮ้ยนายแดงๆนะเออโอเค ฟุกเตรียมเดี๋ยวอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งสมอ
ยิงยิงยิง
ไอ้เหี้ยลูก
เอ้า ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเรือมันช้าอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 ไปเลยไปเลยไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
เตรียมนะเตรียมนะ โอเคมิทอดสมอเลย
สาม ยัง
ทอดเลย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 
อีกหน่อยอีกหน่อยหน่อย
ยิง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 
มันต้องเวียงอีก
โอเคทอดแล้ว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  อร่อยเลย
โอเคไปลงก่อนที่มันจะจม เรา
เป็นเรือนะ
โอ้แม่งเอ้ยศึกแรกโคตรมัน
มันแค่
มันไม่พอไอ้เหี้ยแม่งพาคนไอ้เหี้ยแม่งมีคนตกด้วยสัตว์ตกเป็นว่าเล่นเลย
เหนื่อย ใครเหรอ กู
น็อตตี้นักว่ายน้ำไอ้
ก็มันยิงกูตะเด็นเลยอ่ะโอเคไปเรือไอสมองขึ้นแล้ว อันนึงนะอะไรใกล้สุดวะ Asian Spy Outpost
โอ้โหไหนเร็วก่อนจะปรับทิศอ่ะ
อันนึง โอ้เช้าวันใหม่กับของเอาลงล่างหมดแล้วใช่ไหม
ลงล่างไป
NW หรือ W อะไร NW ใช่ไหม
ไหน NW NW
TWN กูงงมีด้วย
เออกูพูดผิดโทษได้ปะล่ะ
งงแดกเลยกู
<laughs> โอเคเดี๋ยวกูเตรียมตัวดึงสมอนะ แซนรอบข้างเราไม่มีเรือเนาะไม่ใช่แม่งมาอยู่ดีขโมยของกูไปขายเฉย
ไม่มี
โอเคทอดเลย
ถอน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  เออ
ทอดแล้วทอดแล้วทอดแล้วโอเค
โอ้ยเฮียแม่งโอ้ยดิบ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 โอ้ย
ดึง โอ้ยดิบ ดึงไปเรือขึ้นก่อนดึงไปเรือขึ้นก่อน อ่ะฟุกไป ขายของไป
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ท้ายเรือ
อ๋อโอเค
หวัดดีกะโหลกพระบิดาใครก็ไม่รู้สีทอง
กระโดดพระบิดาใคร
เดอะโซเทสเตอร์
เต็น
ขายไหมขายไหม
ก็ตู
นี่ไงกด F นี่มาได้1,000 กว่าโอเค
900ว่ะ
900อ่ะ
ไอ้กล่องนี่ขายไหนได้เนี่ย ไม่ได้
เนี่ยกล่องนี้มันสามารถเปิดอุ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยคาถากูใช้ไอ้เวทมนต์เมจิเชียน
ฮะ ไหนกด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 ใหม่กดใหม่
อิงกิสกลเก
ไอ้เหี้ย item ใหม่
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาคาถามาให้ผมเดี๋ยวผมจะ
น่ะ ไอสัตว์แม่ง มันเอา <laughs> มันยกให้กูไปขายของแล้วมันเอาไปเทียมไปเล่น
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 เดี๋ยวผมจะลองไปนี่กับแม่มดเนี่ย
อ่ะ เอาไปลอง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 
เนี่ยที่ร้านเนี่ยแม่มด อ่ะโต๊ดเอาหมดแก้ว
เออดิเพลงนี้เออ
เอ้ยพี่ถ้ามึงแดกเบียร์จนเมาอ่ะ แล้วมึงเล่นเพลงมึงจะเพี้ยนนะเว้ย
เฮ้ย
อันไหนแน่ ลอง อ่ะก่อนจบคลิปครับเราจะเล่นบรรเลงเพลง Pirate of the Caribbean นะครับ
พี่ ดูเพลง
แชมปาย
มาแคมเปญอ้าวจะอะไรวะ อ้าว
เฮ้ยกู
เอากินกินกิน
หมดแล้ว
กุ๊กเอาแล้ว
หมดแก้ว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 
หมดแก้ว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 กูยังไม่หมดกูยังไม่หมดกู
โอ้
เออมันเติมเราตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ย เอ้ยมาดิด
เติมเราตรงไหนเนี่ยเฮ้ยป้าเติมเหล้าหน่อยป้าเติมเหล้าหน่อย
ป้าเติมเหล้าหน่อยป้า ครับผมอยากกินอีก ผมอยากกิน อยากกินอีกครับ
อือละอือละ
<laughs> เอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครเป็น motion sickness ปิดคลิปตอนนี้ซะ เพราะตอนนี้กูก็เริ่มจะเป็นเหมือนกัน <laughs> โอ้ยโอ้ยติดเก้าอี้ โอเคมาเรามาเล่นเพลงกันเถอะมินามิดีแซจบคลิปแบบ คนโจรสลัดไอ้เหี้ยให้กูเดินตรงๆก่อนไอ้เหี้ย มา เรื่องหนึ่งนะเครื่องดนตรีกูอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่คือกูปล่อยแล้วนะนี่คือกูปล่อยแล้วนะกูไม่
ไอ้เหี้ย ใช่ เฮ้ยเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
เอา
โอเคหายเมาแล้ว
คือขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับที่มาเข้ามาดูกันทุกคนครับผม
ครับไว้เจอกัน part หน้าครับผม
มีออฟติดแก๊งป่วนตะลุยแห่งความเมาเรือขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs>